สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออนไลน์ V1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้าไม่ได้จะโชว์ในการลงทุนอย่างใด การลงทุนความเสี่ยงใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครกันเยอะๆครับ อันนี้เราก็อยู่ข่าวคริปโต 2024 อันนี้ก็จะเป็น EP ที่ 362 นะ อยู่กับคืนนี้กับ Binance นะ ก็วันนี้ก็ 31 แล้วนะ ก็วันสุดท้ายแล้วของเดือน 5 นะ เดือนพฤษภา ตอนนี้ก็ 1:55 นะ ก็ตลาดก็ดีดกลับไปกลับมานะ ตามสไตล์วานเทแล้วก็วานช้อนนะBTC พุ่งแตะ 69,000 อีกครั้งนะ ตลาดก็กลับมาเขียวแต่ช่วงนี้ตลาดก็กลับมาเขียวถึง BTC มันจะลงนะ ก็ แทบจะไม่ได้ลงนะมาดูกันสักเล็กน้อยนะ ระหว่างวันวันนี้นะ วันนี้ก็สูงสุดก็ 69,000 นะโห 69,500 นะ แล้วก็ต่ำสุด 67,128 นะ ก็ผันผวนตามสภาพแต่แนวโน้มก็จะมีโอกาสที่จะไปแตะแสนนะ กองทุน ETF กองทุนอะไรก็เริ่มแบบเป็นรูปเป็นร่างหลายๆประเทศเริ่มได้รับการยอมรับ แต่ว่าการปราบปรามของคริปโตก็ ยังมีอยู่นะ แต่ว่า แนวโน้มดีขึ้นนะ อ่ะไปดูตลาดกันนะ Hotcoin Binance ก็ BNB 600 นะ BTC ก็ 69,200 นะบวก 2.7% Ethereum 3,084 นะบวก 1.6% PEPE นี่ก็ยังแข็งอยู่นะ ถึงจะไปแตะ 1,700 แล้วก็ร่วงมา 1,400 นะ ก็มีแนวโน้มที่จะดีดคืนนะ ไม่กล้า short เลยนะ แข็งมากนะNOT ก็ร้อนแรงต่อเนื่องนะหลัก อันนี้ก็เรียกว่าอยู่ 0.013 วันนี้ก็บวกเกือบ 40% นะSATS นะ 62% Audi นะ ORDI วันนี้ก็ได้กำไรพอสมควรจาก Audi นะผมนะ ทั้งบน Binance แล้วก็ OKX ก็เปิดไว้นะ Solana นะ 170 นะ บวก 1.2% นะ ชิบะเมื่อวานก็ดีกับแถวๆจาก 2,400 นะ มายืน 2,800 นะ แล้วก็นี่ก็ร่วงไปเล็กน้อยลบ 4% โฟกิก็ 2,057 นะ 2,764 นะ ลบ 4% นะ ก็มีพุ่งเยอะนะเหรียญ S T N O T J A S M L M Y นะ แล้วก็ Audi Luna โอ้โหหลายตัวก็ดีนะ แต่ว่าจะมีฝั่งที่ร่วงจากเมื่อวานที่ขึ้นมาเยอะๆนะ วันนี้นะอ่ะ ไปดู วอลลุ่มซื้อขายเยอะคล้ายๆข้างบน BTC Ethereum PEPE นะ NOT Solana นะยกเว้นไอ้ Dogfish Head นะ แล้วก็ Book นะ Book คล้ายๆข้างบนเลย อ่ะวันนี้ USM Future ก็ UNTG นะ UTG ไม่รู้จักนะ ตัวนี้ไม่รู้จัก NOT นี่ร้อนแรง JASML เนี่ยก็ไปกลับมานะ วันนี้ก็ ORDI นะ Audi นะ ก็กลับมาร้อนแรงหลังจากที่แบบขึ้นไป ขึ้นต่อเนื่อง 2-3 วันนะแต่ว่าก็ร่วงมาแรงจริงๆนะร่วงจากแถวๆประมาณหลักร้อยนะภายใน2เดือนหลักร้อย 120ร่วงมาตอนนี้ก็แตะ30กว่าเมื่อวานนะแล้วค่อยๆปรับตัวขึ้นมีแนวโน้มจะขึ้นต่อนะ หัวหน้า2ก็มานะอ่ะก็จะประมาณนี้ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมใต้คลิปเราจะมีลิงก์สมัคร Bitkub Chain เมเทคคริปโตอันดับหนึ่งของเมืองไทยนะ Binance ไทย Binance กีสองอันนี้ก็ถูกกฎหมายรองรับจากกลตนะ เวทเทคคริปโตอันดับหนึ่งเวทเทคคริปโตอันดับ2ขอบคุณที่ติดตามและรับชมคลิปนี้ไม่ชักชวนและการลงทุนในรายการลงทุนความเสี่ยงใครจะลงทุนก็พิจารณากันดีๆเจอกันใหม่ EP หน้านะครับบ๊ายบาย